อยากทำปากล่างคุณหมอรับทำไหมคะนะครับ คนไข้หลายคนเห็นหมอไม่ค่อยลงเคสปากล่างหรือทำปากบนล่างนะครับ เพราะหมอไม่ค่อยลงอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเคสปากบนของหมอนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ คนไทยต้องการผ่าตัดปากล่างแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่บอกว่ากลัวไม่สมดุลกลัวไม่เหมาะสมอันนั้นก็จะเป็นเชิงพาณิชย์เสียมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าตามพยาธิสภาพตามสภาพเดิมของคนไข้คนไทยส่วนใหญ่มักจะต้องตกแต่งปากบนแต่ปากล่างเนี่ยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าคนไข้กังวลมาก อย่างเช่นโดนล้อมาตั้งแต่เด็กนะครับ โดนล้อว่าห้อยบ้างยื่นบ้างอะไรเงี้ย เออบางเคสหมอก็ทำให้นะครับ หมอก็ทำเยอะนะครับ ปากล่างนะครับ แต่เพียงแต่ว่าหมอไม่ค่อยลงรีวิวให้ แล้วก็กลัวคนไข้จะสับสน จะคิดว่าเออทุกเคสจะต้องทำปากบนล่างบนล่างเหมือนหลายๆที่ที่เขาเชียร์กันทำนะครับ ย้ำเน้นนะครับ คนไทยเนี่ยต้องการทำปากล่างเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ที่เหลือที่โดนเชียร์กันก็เป็นเชิงพาณิชย์เสียมากกว่านะครับ แล้วก็การทำปากล่างเองเนี่ย ปากล่างเองเนี่ยจะต้องมีมวลมีความหนา มีความอวบหนาตรงกลางแล้วก็สไลด์นะครับ แล้วก็ปากล่างทรงผู้ชายกับทรงผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆที่ไปตัดปากล่างแล้วมาแบนแบะเลยนะครับ ปากล่างถ้าบางเกินไปจะทำให้ดูหน้าแก่และก็ไม่แมทชิ่งกับใบหน้า ยิ่งทำให้หน้าดูแบะดูเป็นปากเป็ดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยไปตัดปากล่างนะครับผม จริงๆเคสหมอตัดปากล่างก็เยอะนะ แต่หมอไม่ค่อยลงให้ดูเดี๋ยวคนไข้สับสนนะครับ นะ ปากล่างทำง่ายกว่าปากบนเยอะเลยนะครับ